ถูกน้ำพี่ยิ่งชัดเลยค่ะ
เหรอ
ค่ะ ถ้าถูกน้ำยิ่งสวยค่ะไผ่เนี่ย แล้วเขาจะมีขนกำมะหยี่นะคะ
อ๋อ
พี่หนาๆเนี่ยเขาจะหุ้ม
เป็นขนกำมะหยี่ใช่ไหม
เนี่ยค่ะ ค่ะใช่พี่
เออไว้ไม่ใช่ กลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้มาอยู่เขาค้อ สวนคุณจริยาศรีมูลนี่ครับ
สวัสดีค่ะ
โบกไม้โบกมือให้รู้จักกันหน่อยคุณจริยาเนาะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาที่บ้านเขาเลยนะครับตรงนี้อยู่ที่แถวๆไหนครับเขาค้อตรงนี้เรียกอะไรเนี่ย
เขาค้อตรงนี้เรียก หมู่เป็นหมู่บ้านเขาเรียกว่าหมู่บ้านส่งคุ้มนะคะหมู่12ค่ะ
หมู่12ส่งคุ้ม
ค่ะหมู่12ส่งคุ้มอยู่ใกล้กับไปรษณีย์เขาค้อนะคะ
อ๋ออยู่ใกล้กับไปรษณีย์เขาค้อเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เวลามาก็คือต้องโทรบอกกันเพราะผมนี่มาเองนะเนี่ย
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าชำนาญแล้ว
ค่ะ
มาหลายรอบแล้ว อันนี้ก็จะมาดูเห็นมีความตื่นเต้นเรื่องของความงามเนาะดูในเน็ตดูอะไรแล้วเนี่ยจริงๆที่นี่เราก็เคยมาแต่ยังไม่เคยถ่ายคลิปเลยนะครับสวนคุณจริยานี่มาน่าจะ 2-3 ครั้งเนาะสองครั้งไปแล้วทีนี้ก็มาเห็นดูในเน็ตเนี่ยเราก็เห็นความตื่นเต้นคือมันมีการกลายพันธุ์ของไผ่ตงนะเดี๋ยวจะให้เจ้าของก็พูดเองเราวิ่งมาดูนะครับแล้วก็มาถ่ายคลิปด้วยอยากเห็นความแปรปรวนอ่ะวันนี้มีที่เห็นดูตัวอย่างนี่นะนี่เห็นต่อหน้าเนี่ยนะช่วยแนะนำหน่อยคุณจริยาอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้คือไผ่ตงกลายพันธุ์จากเมล็ดไผ่ตงดำปี63นะคะตัวเนี้ย
หกกลายพันธุ์มา
ค่ะกลายพันธุ์จากไผ่ตงดำหรือว่าตงยักษ์เรานี่แหละค่ะ
ตรงดำตรงยักษ์
ค่ะกลายพันธุ์
กลายมาดูลักษณะนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแทรกซะหน่อย
ค่ะได้ค่ะ
คือใบลาย
ค่ะ
ใบด่างเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ต้นก็ด่างด้วย
ค่ะ
เขาท่าดีเนาะจากอันนี้เป็นแม่หรือเปล่าหรือไม่ใช่แม่เราขยายไปเรื่อย
อันนี้ยังเป็นไผ่เมล็ดอยู่ค่ะเพิ่งปลูกค่ะเพิ่งเอาลงปลูกนะคะยังไม่ได้เกิดจากกิ่งตอนนะคะ
อ๋อนี่คือขยายเอา
ค่ะ
แต่ว่าอายุโดยประมาณอันนี้เมื่อกี้ปี63เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ปี63ตอนนี้66ก็ตีว่าไอ้65สิไม่ใช่66นะแม่ไป66แล้วเว้ยคนแก่นี่
ค่ะ ค่ะ ไผ่จากไผ่ต้นนี้นะคะเก็บจากเบี้ยใต้กอปี63นะคะตั้งแต่นับจาก2ใบนะคะ
อ๋อ
นับตั้งแต่2ใบ
นี่แสดงว่าอย่างนี้นะมันนิ่งแล้วเนาะ
ค่ะ
นิ่งแล้วเนาะ
น่าจะนิ่งแล้วค่ะเพราะว่า
ดูลักษณะแล้ว
ค่ะ
อ๋อตัวนี้มีชื่อไหมเช่น อาจาริยาหนึ่งอะไรไม่มีเนาะไม่ได้เรียกอย่างนั้น
ตอนนี้ยังค่ะยังค่ะ
อ๋อยังไม่ได้เรียกแบบนั้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้คือจะเรียกเป็นไผ่ตรงหลงลายนะคะ
อ๋อตรงหลงลายอาจจะได้รู้ว่าตรงหลงลายมีเบอร์ไหมหรือว่าไม่มีหรอก
ค่ะ ค่ะยังตรงหลงลาย ค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีเบอร์นะคะเพราะว่าตัวเนี้ยไอ้ต้นเนี้ยกอเนี้ยคือเรายังไม่ได้ทำกิ่งตอนนะคะ
อ๋อ
ก็จะมี มีอีกต้นหนึ่ง
เดียวกันหรือว่าคนละอัน
คนละเม็ดกันเลยนะคะคนละเนี่ยค่ะสามต้นเนี่ย
โอเค อันนั้นจะด่างมากกว่าที่ผมเห็น
สามต้นนี้คนละเม็ดนะคะแม่เดียวกัน
แม่เดียวกันแต่มันจะกลายไป3อัน
อ๋อ
ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราบอกนี่อันนี้ดูจากลักษณะนะก็มีการกลาย2อย่างคือสียิ่งถ้าหน้าหนาวเนี่ยนะสีมันแดงแป๊ดออกมาเลยแล้วก็ใบด่างทีนี้การด่างของเขานี่ฟังคุณจริยาพูดว่ามันเก็บจากกอเดียวกันแต่มันไม่เหมือนกันมีเม็ดจากคนละเม็ดใช่หรือไม่
โอเคโอเค
ค่ะใช่ค่ะ
ไปดูมี3เนาะ
ค่ะ
ไปดู3 อ้าวไปดูครับ
ตอนนี้จะ ได้สามค่ะ
ได้3เม็ด
ใช่ค่ะสามเม็ดสามเบี้ยที่มัน
3 เม็ด 3 เบี้ยแต่มันก็ลักษณะออกแดงใบลาย
ค่ะ
แดงใบลายอย่างนี้นะ
ค่ะ
ตรงหลงลายทั้งหมดเลยแต่ว่า3อันนี้เราก็ว่ามันต่างกันนิดหน่อย
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ต่างกันนิดหน่อยเนาะแต่ว่าก็ดูแล้วก็จะมีเด่นก็คือลายที่ลำแล้วก็ใบด่าง
ค่ะ
อันนี้ได้2เด้งแล้วถ้าเกิดเราปลูกไปในอนาคตถ้าสมมติมันดีมันจะกลายเป็นลำยักษ์ <laughs> แล้วก็สีอย่างนี้ด้วยอันนี้คือความคาดหวังในอนาคตนะแต่เราก็ยังไม่รู้หรอกเพราะว่านี่มันแค่ประมาณ 2-3 ปีเอง
ไผ่ชุดนี้มีสาม
แล้ว โอเคอันนี้มีเบี้ยแล้วเนาะต้นมันนะต้นที่จะเบี้ยหมายความว่า เราตอนหรือเราชำหรือเราแบ่งยังไงมีขายแล้วเนาะ
ตอนนี้ไผ่ชุดนี้สามกอนี้ยังไม่มีแบ่งนะคะยังไม่มีพันธุ์จำหน่ายเพราะว่าเราเพิ่งปลูกเพื่อขยายพันธุ์ตอนกิ่งนะคะตัวนี้ค่ะ
อ้าว อ๋อยังไม่มีเลย
ยังไม่มีค่ะ
อ้าวแล้วใครอยากจะได้นี่เราจะได้ยังไงไปมีขายยังไง
ค่ะ เราจะมีอีกกอหนึ่งค่ะพี่เราจะมีอีกกอหนึ่งด้านนี้นะคะด้านนู้นค่ะ
อ้าวไปดูกันไปดูกันไป
ค่ะ ทั้งกอมีลำลายใบด่างและลำลายใบไม่ด่างอยู่ในกอเดียวกันค่ะพี่กอนี้ค่ะ
ไหนเอ่ย ไห
เนี่ยค่ะ
น นี่ฮะ
ค่ะ
นี่คือไผ่ตรง
ค่ะใช่ค่ะไผ่ตรงอันนี้เป็นชุดแรกนะคะ
ไผ่ตรง มีทั้งลายกับไม่ลาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะนี่คือไผ่ตรง
ค่ะ
นี่กอแม่นะ
กอแม่
หรือมันไม่ใช่กอแม่อีกมีอย่างอื่นอีก
ไม่มีค่ะพี่กอนี้คือเราเก็บเบี้ยปี61ค่ะพี่ เป็นไผ่จากเมล็ดเหมือนกันค่ะพี่อายุ
อ๋อ
นับตั้งแต่เก็บเบี้ยตอนนี้3 ปีค่ะ3ปีเต็มค่ะ
จับ อ๋อจากเบี้ยที่3 ปีเต็มเป็นไผ่ตรง
3 ปีเต็มเริ่มเข้าปีที่ 4ค่ะ
แล้วเขาก็มีการตอนนู่นข้างบนนู่นน้อง
ใช่ค่ะตอนนี้มีกิ่งตอนแล้วค่ะ
คนงามนู่นไปดูกิ่งตอนข้างบนนะถ่ายเขาสาดไปเขาตอนกิ่งแหมอยากจะให้แนะนำด้วยว่าการตอนกิ่งหรือก็ทั่วไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บอกก็ได้ยังไม่ต้องทำให้ดูทำยังไงเวลาตอนกิ่ง
ตอนกิ่งแล้วก็ตอนเรา
ตัดยอดก่อน
ค่ะตัดยอดก่อนแล้วก็รอให้รากอากาศออก
ตัดยอดก่อนแล้วก็เลื่อยไหมหรืออะไรไหมพอเรามาได้กิ่งออกมา
เรา เลื่อยค่ะเลื่อยช่วงล่างนะคะช่วง
ครึ่งหนึ่ง
ค่ะครึ่งหนึ่งค่ะ
อ๋อแล้วก็หุ้มไว้
เหมือนตัดลำเลียงใช่ค่ะ
ก็ทิ้งไว้ประมาณสัก ปี2 เดือนโดยประมาณ
ค่ะประมาณ2 เดือนจ้ะ
อ๋อก็ลากเอามาแล้วก็ตัดไปชำ
ค่ะ
ตอนนี้ชำหมดเกลี้ยงแล้วผมว่าจะดูว่ามันมีเหลือมั้งไหมนี่แกกิ่งนี้คุณมาดูกิ่งนี้ที่คุณ นี่แต่ว่ามันยังไม่มีรากอ๋อมีรากแล้วมาดูมุมนี้จ้ามาดูมุมนี้จ้าเขาท่าเดี๋ยวแสงอะที่มันจะย้อนแสงไหมนี่มาดูนี่รากอยู่มุมแล้วไอ้นี่ นิ้วชี้เนี่ย
ใช่ค่ะคนละเม็ดค่ะ
อ๋อคนละเม็ดกันอันนี้ปี61ทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะอันนี้ปี61ค่ะ
61 61นะ
ไม่ใช่ค่ะพี่กอนี้ปี62พี่ตัวเนี้ยเพราะว่า 61ได้แค่กอเดียวค่ะพี่
อ๋อ 62โอเค เหรอแต่ว่าขยายกันไป
ค่ะ
ขยายกันไปโอเค
กลุ่มมันเป็นไผ่ตรงเหมือนกันพี่
ตรงเหมือนกันแล้วก็แต่อันนี้สีมันไม่ได้แดงแป๊ดแบบนั้นเนาะแต่ว่ามันก็มียังมีลายอยู่
พอมันออกมา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีลายแต่ผมสังเกตว่าถ้าเกิดหน้าหนาวเนี่ย ลายมันจะชัดขึ้นกว่าหน้าอื่นใช่หรือไม่
ถ้ามันถูกน้ำพี่ยิ่งชัดเลยค่ะ
เหรอ
ค่ะถ้าถูกน้ำยิ่งสวยค่ะไผ่เนี่ยแล้วเขาจะมีขนกำมะหยี่นะคะพี่หนาๆเนี่ยเขาจะหุ้ม
อ๋อ เป็นขนกำมะหยี่ใช่ไหม
เนี่ยค่ะ ค่ะใช่พี่
เออไว้ไม่ใช่คันนะเป็นกำมะหยี่
ค่ะ นะคะ
อันนี้ช่วยบอกราคาก่อน ปกติขายอยู่เบอร์นี้อยู่กับสวนเนี่ยต้นหนึ่ง100,000อะไรก็ว่าไปไม่ใช่
ปกติ
<laughs> ผมพูดว่าเวอร์ไม่ใช่หรอกอ่ะพูดเอง
ปกติต้นหนึ่งกิ่งหนึ่งนี่คะชำแล้ว
ถ้าส่งแล้วชำแล้ว
ชำแล้วแข็งแรงส่งให้ด้วยพร้อมมีหน่อใหม่แบบ
แล้วส่งให้ด้วย เลี้ยงจนสวย
เลี้ยงจนสวยค่ะพี่อยู่ที่ต้นละ2,500รวมส่งค่ะ
อ๋ออันนี้ตัวนี้ไม่คุณจะมีหรือว่าคุณตอนนี้คือยังไม่ระบุอย่างที่ผมกำลังถามว่าเพื่อไงรู้ไหมเวลาเราแนะนำปุ๊บเบอร์1เบอร์2เบอร์3เราไม่เรียกเบอร์ก็ตรงหลงลายจริยาตรงหลงลายน้องโต้ง
ค่ะ
<laughs> ผมก็ว่าไปนะแต่แล้วแต่คุณเพื่อไงคนจะได้รู้ไงว่าเอาอันนี้เขาจะได้รู้ว่าสื่อกันถูกไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือยังไม่มี
ตัวนี้คือเราเรียกตรงหลงลายนะคะมีหลงลายใบด่างกับตรงหลงลายลำลายใบไม่ด่างค่ะพี่ค่ะมันจะมี
อ๋ออันนี้เป็นใบอะไรไม่ด่าง
อันนี้ใบไม่ด่างค่ะพี่
ตรงหลงลายใบไม่ด่าง
ค่ะตัวนี้
โอเค
ตัวนี้ใบไม่ด่างนะคะ
ตรงหลงลายใบไม่ด่างระบุปีไหมหรือไม่ได้ระบุ
ค่ะ อันนี้ระบุเหมือนกันเวลาเราแจ้งลูกค้านะคะพี่อันนี้จะ
ตรง
ค่ะแจ้งลูกค้านะคะ
ตรงหลงลายใบไม่ด่าง
ค่ะตัว
อยู่กับคุณจริยาเลี้ยงจนสวยแล้วส่งไปด้วย
ใช่
2,500
ค่ะ 2,500รวมส่งค่ะตัวที่หนึ่ง
อันนี้ตัวที่หนึ่ง รวมส่งอันนี้ตัวที่หนึ่ง
ค่ะ
มีแนะนำตัวอื่นอีกไหม
ตัวที่สองก็คือจะเป็น
ไหน
ตัวนี้นะคะกอนี้เราจะแยกตอนคือในลำ
ตัวไหน ตอนนี้อ่ะ
ในกอนี้มันจะมีความพิเศษคือ
แปรปรวน ยังไง
มีทั้งลำลายใบด่างกับลำลายใบไม่ด่างตัวนี้เราจะแยก
อยู่ในกอเดียวกัน
ใช่ค่ะอยู่ในกอเดียวกันค่ะ
อ๋อนี่มีด่างๆนู้น
ค่ะอันอย่างนี้ก็
ด่าง
ใบใน ลำนี้ด่าง
นี่ผมเห็นบ่ายด่าง
ใช่ค่ะใช่ค่ะลำนี้ด่าง
ลำนั้นด่างแต่มีลำไม่ด่างก็มีนู่น
แล้วก็ ค่ะใช่ค่ะพี่เวลาเราตอนเราแยกออกมาเราเลี้ยงให้สวยพร้อมหน่อใหม่นะคะ
คือ
พี่คิดว่าเขาคงจะไม่มาใบเขียวแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้ก็จะ เป็นอีกราคาหนึ่ง
รา คายังไงบอกเลยครับ
ราคา3,500รวมส่งค่ะตัวนี้
อ๋อตัวนี้ราคา 3,500รวมส่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะแยก
นี่แม่มันอยู่นี่แล้วจะเอาเราจะต้องคัดใบลายพูดง่าย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่เมื่อกี้ดูแล้วทีนึงแต่เรายังไม่ได้ถามราคากัน
ค่ะ ค่ะ
โอเคนี่2กอที่เป็นแม่เนาะที่ใหญ่ที่สุดคือ2กอนี้เหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้คือปลูกก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ